สวัสดีค่ะ พบกับอ้อมเช่นเคยนะคะ กับรายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ วันนี้นะคะเป็น EP ที่อ้อมจะมาพูดถึงวิธีรับมือวิธีแก้ไขสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายญี่ปุ่น SE ตืดๆเสื่อมเราจะรับมือกับปัญหานี้ยังไง บางท่านเนี่ยหนักหน่วงเหลือเกิน รักก็รักไม่รู้จะมีทางออกจะมีวิธีแก้ไขยังไง วันนี้อ้อมมาเพิ่มทางออกให้คุณค่ะข้อที่1ก็คือ หากิจกรรมที่ผู้ชายญี่ปุ่นเขาผ่อนคลาย เขาชอบและเขารัก บางทีผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยเขาห่างหายจากการทำกิจกรรมของเขา ดังนั้นเนี่ย เราเป็นคนรัก ถ้าเราได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดเขา ได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันนะคะ ลองหากิจกรรม เปิดโอกาสให้เขาได้ไปทำกิจกรรมที่เขาชอบ ทำให้เขารีแลกซ์ ทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยกลับมาแข็งแรง แล้วก็จิตใจดีขึ้น 2 นะคะก็คือให้ลดปริมาณการดื่มแอล ให้ได้มากที่สุด หรือถ้าเลิกไม่ได้ ให้เลือกดื่มเครื่องดื่มที่เหมาะกับร่างกายของตัวเอง อันนี้มีผล ต้องบอกก่อนว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมันมีธาตุนะคะ มันไม่เหมือนกัน บางคนข้างในร้อนข้างในเย็น ต้องเลือกเครื่องดื่มที่มันเหมาะกับร่างกายจริงๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเลือกเครื่องดื่มที่มันเหมาะสมแล้ว ฉันจะกินให้มันยกหัวไม่ขึ้น อันนี้ไม่ใช่ ก็ยังควรที่จะลดปริมาณ ต้องบอกก่อนว่าผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยถามว่าให้เขาเลิกดื่มได้ไหม ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าด้วยสังคมมารยาทในการทำงาน มันจะต้องมีโอกาสที่จะต้องไปดื่ม ไปปาร์ตี้ ไปสังสรรค์ ไม่ใช่เฉพาะกับครอบครัว แต่มันคือสังคมใหญ่ที่เขาต้องไปเจอ สิ่งที่เราทำได้ก็คือให้เขาเลือกดื่มเครื่องดื่มที่เหมาะสมกับตัวเขา แล้วจะรู้ได้ยังไง ให้เจ้าตัวเขาเป็นคนเลือก อันนี้อ้อมบอกไม่ได้ แต่ละคนเขาจะรู้เอง แต่ถ้ายังเจ้าตัวเขาก็ยังไม่รู้อีก ยังไงดีล่ะคุณอ้อม ให้เขาลองไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ลองดื่มอันนี้ พรุ่งนี้ลองดื่มอันนี้ ให้เขาทดลองดื่มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะต้องเจอตัวหนึ่งที่มันเหมาะกับร่างกายเขา ข้อที่3 ให้เวลาเขาได้นอนพักผ่อนให้เต็มอิ่ม คำว่าพักผ่อนมีหลายแบบ ข้อนี้ความหมายก็คือให้พักผ่อนทางร่างกาย ก็คือให้เขานอนหลับนั่นเองค่ะ หลับให้เต็มอิ่ม ถ้าเขาได้หลับเต็มอิ่ม ร่างกายเขาจะแบบสดชื่น เฟรชชี่ ทำให้ฟื้นฟูร่างกายของเขาได้ดีขึ้น เราอย่าลืมเตือนเขาแนะนำเขาช่วงวันหยุด ลองให้เขาหาเวลาให้เขานอนหลับได้เต็มที่ ข้อที่4นะคะก็คือ เปิดใจคุยกันตรงๆ เราชอบตรงไหน เขาชอบตรงไหน คุยกันตรงๆเลย แล้วให้ช่วยกันเพื่อ หาจุดที่พึงพอใจกันทั้งสองฝ่าย ข้อนี้จริงๆเป็นข้อใหญ่ เพราะว่าเป็นข้อที่แบบต่างฝ่ายต่างมีความเขินอาย เขินที่จะพูด ไม่กล้าพูด ถึงเวลาปุ๊บคือต่างคนก็ต่างคิดกันเอง กลายเป็นว่าจริงๆแล้วต่างคนต่างสุ่ม อ้อมแนะนำคือจับเข่าคุยกันเลย ไม่ต้องอาย คุณอยู่ในจุดที่คุณเป็นแฟนกันแบบคบหากันมานาน เราอะเป็นผู้หญิงเราอยากให้เขาทำอะไรให้ เพื่อที่ทำให้เรามีความสุข เราบอกได้ พูดตรงๆมันไม่ใช่สิ่งที่น่าอายนะ คุณต้องคิดตามหลักความเป็นจริงอะ ร่างกายมนุษย์มันถูกสร้างมาแบบนี้ ให้มันมีผู้หญิงกับผู้ชายก็มองว่ามันเป็นกิจกรรมที่มันไม่ได้น่าอาย คุณลองนำไปปรับใช้ดู อย่าเขินอายในเรื่องนี้ ถ้าคุณเขินอายเมื่อไหร่อ้อมบอกเลยนะ ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะอาจจะสะดุดลงได้ ความต้องการสองคนอ่ะ มันไม่เท่ากัน บางทีผู้หญิงต้องการเยอะกว่า ผู้ชายต้องการน้อย มัน balance กันไม่ได้ เกิดปัญหากัน สุดท้ายข้อที่ 5 คือ ถ้าเราเป็นผู้หญิงว่าจะเป็นผู้หญิงไทยหรือประเทศไหนก็ตามนะคะ ที่ฟังอ้อมพูดเข้าใจ ให้เราไปหาเขาเลย ถึงณตอนนั้นไปจะทำกิจกรรมอะไม่ต้องรอให้ผู้ชายญี่ปุ่นเขาเดินมาหาคุณ ถ้าคุณรอนะ มันอาจจะมีแหละบางส่วน ที่เดินมาหาคุณอะแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่กล้าเดินมาหาคุณหรอก จะมีความต้องการแค่ไหนไม่กล้าหรอก ถ้าคุณไม่เปิดทางให้ ด้วยความเกรงใจความให้เกียรติหรืออะไรหลาย ๆ อย่าง คุณอาจจะอดได้ อันนี้อ้อมบอกตามตรง แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เฮ้ยไม่ได้มาสนใจเรื่องแบบนี้ ฉันไม่ได้มาต้องมาคอย ไม่ได้มาโฟกัสเรื่องแบบนี้อย่างเดียว ได้ คุณไม่ต้องโฟกัสเรื่องนี้ก็ได้ ถ้าเมื่อไหร่ คุณเจอปัญหาเรื่องนี้ อ้อมยินดีเปิดให้คุณเข้ามาฟังคลิปนี้ได้ อ้อมเชื่อว่ามันเป็น เรื่องที่สร้างความสุข ในครอบครัวในระยะยาวได้ โดยเฉพาะกับผู้ชายญี่ปุ่นที่คุณกำลังคบหาอยู่ แล้วยิ่งคุณมีแนวโน้มที่จะแต่งงานกับเขา ยังไงอ้อมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์กับคุณแน่นอน โอเคสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามกดติดตามกด Subscribe อ้อมนะคะ เดี๋ยวอ้อมมีคลิปดีๆ เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับผู้ชายญี่ปุ่น หรือแม้แต่การใช้ชีวิตในญี่ปุ่นนะคะ เข้ามาแชร์กัน ช่องทางการติดตามอ้อมค่ะ ก็จะมี YouTube นะคะ Facebook Fanpage นะคะ จะมีรับปรึกษาปัญหาส่วนตัวด้วย ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถที่จะเข้าไปคุยรายละเอียดแล้วก็ทักหาแอดมินได้นะคะ และก็ช่อง TikTok นะคะสามารถที่จะเข้าไปกดติดตามอ้อมได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย